สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่าน ขับรถชมวิวเหมือนเดิมนะครับผมเห็นป้ายไปอำเภอสำโรงทาบ7 กิโลเมตรนะครับแล้วก็บ้านเสม็ดบ้านหมื่นศรีนะครับ ผมขับรถอยู่ฝั่งอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่บริเวณบ้านน้ำคำครับ นี่ก็เป็นหนองเข็งนะครับที่เขาสูบไปเมื่อวานนี้เองนะครับเห็นบอกว่า สูบปลาไปเมื่อวานนะครับสูบน้ำออกแล้วก็มีปลาเยอะทีเดียวนะครับจับไปเมื่อวานเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ชาวบ้านบอกอย่างนั้นนี่ครับ เดี๋ยวจะพาชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันเห็นชาวบ้านบอกว่ามีสะพานอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นสะพานข้าม ห้วยทับทันครับเดี๋ยวไปดูกัน ฝั่งนี้เป็นฝั่งบ้าน น้ำคำนะครับ บ้านน้ำคำอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ ถ้าข้าม ลำห้วยทับทันไปก็จะเป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นบ้านหมื่นศรีครับ นี่ครับเจอสะพานแล้วนะครับ นี่ครับเห็นป้ายห้วยทับทัน เป็นสะพานข้ามลำห้วยทับทันเป็นเขตแดนระหว่าง จังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับลำห้วยทับทันครับ ชื่อสะพานนะครับสะพานลำห้วยทับทัน ตำบลจานกับตำบลหมื่นศรีนะครับก็คงจะเป็นตำบลจานอำเภอห้วยทับทันแล้วก็ ตำบลหมื่นศรีอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นสะพานที่สวยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็วิว ก็สวยงามนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ขับไปชมวิวนะครับฝั่งทางด้านตำบลหมื่นศรี อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝั่งทางด้านอำเภอห้วยทับทันก็คือบ้านน้ำคำตำบลจาน อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านนี้ก็จะเป็น บ้านหมื่นศรีตำบลหมื่นศรีอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับก็ เข้าเขตของ ตำบลหมื่นศรีอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ